ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูดสามกับสี่ เจาะ สี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ชุดสามตัว สามสามสี่ แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง เจาะหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ชุดสามตัว สองหนึ่งศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดสี่กับห้า เจาะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ชุดสามตัว หกสี่ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ